ตูดใหญ่มันของไอ้ใหญ่
อาขวัญ อาขวัญเด็ก
ตูดใหญ่มันของไอ้ใหญ่ไม่ใช่ของแม่ เว้ย แน่แน่แน่ แน่ แน่
อ่ะงานกว่าบ่บืนเรื่องกลับใหม่
เอามาอยากบอกอยากบอก
ไปตะเก็ตเลยได้
อยากบอก
แม่จีนะแม่ต้อยนะ
เอาก็ไม่ควรไอ้ควงไงเนาะ แน่วันอย่า
ชนิดชุด ขนมจีนกี่ชุดนี่
โอ้
นี่พูดมาฟังเราคนนี้
มองสั่งยังมีกี่ลูกอะ
ตั้งแต่เด็กมานะตอนนี้โลกเอกก็ที่กูแล้วก็โตเขาจ้างแบบตั้ง
เจ้าเจ้าเต็มไหม
มันเลิกโอ้
นับแม่ไหมนับก่อน
ขวดนมมางาเจ
แล้ว เราอยู่บ้านเหลือไหม สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทางในประเทศเราก็ต่างประเทศเนาะนะครับวันนี้ก็ครบ1 ขวบนะครับของเด็กอ้วนเรานะครับเด็กอ้วนก็จะเกิดวันที่13 ตุลานะครับ13 ตุลานะครับ9 โมงเช้านะครับ36 นาทีนะครับเนาะนะครับก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็ครบ1 ขวบนะครับของเด็กอ้วนเราเนาะนะครับวันนี้ก็ได้มี จัดงานให้เด็กอ้วนเนาะนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมทุกๆท่านนะครับเนาะที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับให้กับเด็กอ้วนของเราได้มีงานในวันนี้เนาะนะครับพ่อควานก็กราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะฮะ ไม่ถึง30บอก ก็ต้องรอเวลานะครับผมให้ถึง9 โมงเช้านะครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกาเนาะนะครับ เอาแต่คนนับฝั่งนู้นทำไม27นับฝั่งนี้ทำไม29อ่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมแม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่ช่วยครอบครัว support นะครับของครอบครัวน้องปันปันทุกคนทุกท่านนะครับก็ความก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้คือเตรียมงานเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้คือรอช้างนะครับผมที่จะมานะครับงานของเด็กอ้วนกันเนาะนะครับตรงนี้ก็จะมีอยู่ที่ สามโต๊ะนะครับโต๊ะจีนนะครับโต๊ะนี้ก็จะเป็น ของป้าส้มโอนะครับผมแล้วก็แม่หญิงเนาะนะครับผมนะครับแล้วก็เด็กอ้วนเรานะครับ ของเด็กอ้วนนะครับผมตรงนี้คือ จะให้ของเด็กอ้วนคุณป้าส้มโอนะครับผมแล้วก็แม่หญิงนะครับตรงนี้เลยเดี๋ยวพ่อควานก็จะเอามาวางตรงนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ อีก2ที่นะครับพ่อควานก็จะไว้ที่2ที่เลยนะครับ เนี่ยเราก็นี่อีกที่หนึ่งนะครับตรงที่นี้ก็จะเป็น หลายๆเชือกเนาะนะครับ นี่ไม่รู้จะมากี่เชือกเนาะนะครับ วันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าเชือกได้นะครับ ถึง 30 ตรงนี้ได้ไหม แล้วตรงนี้ได้ไหม ไม่ใช่จะติดช้างบอกเวลาช้างจะเข้ามา ติดไหม ตรงนี้เลยก็ได้นี่ เออ ลูกโป่ง ลูกโป่ง โอเค หลุม หลุม ครับ เอามาแล้วครับผม โอ้โห ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ต้องรอแป๊บหนึ่ง
โอ้ย มันเอานะ จะไว้ว่างแล้ววะ
เอามา มา โอ้ ชุดนี้อลังการมากนะครับ อลังการงานสร้างเลย
ห้ามดื้อห้าม
<laughs> โอ้ แน่นอน นี่น้องลักกี้นะครับ นี่บัวงาม
สวัสดีครับ สวยนะ
สวัสดีครับก่อน
สวย เสียงเลย บัวสูง เสียง
อ๋อ สุดยอด เอารอชุดก่อน <laughs> โอ้ ชุดอาปูนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดนี่ นี่นะครับ ไม่เลียนแบบใครนะครับ สไตล์ของเรานะครับผม <laughs> มาแล้วครับ มาแล้ว มาสามเชือกเลยนะครับ มาสามเชือกก่อน <laughs> อ้าว <laughs> เอามาแล้วครับ มะนาวนาดูหน่อย
เทไปจุดตะเบือ เทไปตะบื้นไป
<laughs> ก็ให้เต้มวยเรื่องอีแก้แล้วไปอยู่กะละ 9 โมง อ่ะเต้ ฮะ นี่โมงหน่อยนะ
8 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่งแล้ว
อ๋อ ฮะ
แม่นลูก อะ แม่นลูกพี่มาให้แม่นอนจำสาขาพืชเนาะบ่ ฮะ บัวบานเนาะฮะ ฮะ เออ หลวงพี่นาจีนาเองนะ ตุกกลัวที่แม่เองนี่เนาะ ต้องให้ฮะ ตันชุดตันแล้ววะ ชุดเจียง
มา มา
ตันบุญใส่วะหน้า หน้าพวนกวมหน้า เออ แฮปปี้ นะครับผมนี่น้องแฮปปี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น เอามารับของก่อน
โหล โหล2 3 4โหล2 3 4เช็คทดสอบ โหล2 3 4 5 6 7 8 9 0
เข้า
ถ่ายรูปอะนั่งถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนบอก
ถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปแบบน้ากับบื้นให้กับทายอ้อนหายนะหนูหลานหาย
ถ่ายรูปนะ
เขาว่าเราเลย
น้องแฮปปี้น้องลักกี้นะครับน้องบัวงามมาแล้วนะครับมาก่อนเพื่อนเลยนะครับผม ก็เหลือหลายเชือกเนาะนะครับผมที่ยังไม่มานะครับผมนะครับ น้องมาก่อนแล้วเนาะครับผม <laughs> มันยืนรอเพื่อนโอ้ยต้องรอเพื่อนอีกนะครับ เพื่อนรถนี่รถมาพร้อมแล้วนะครับรถแห่นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เลยแน่
1,500ดอกไม้ธูปเทียน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเตรียมแล้วนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวก็เอามาให้ครับ
ได้
โอเคครับ
ครับผมว่าอย่าง
นี่น้ำเปล่าน้ำอัดลม
ครับผม อ่ะไปถามแม่ต้อยดูดิเขาเตรียมไว้ตรงไหน โอ้ นั่งแคะหูทำไมนี่ <laughs> เนี่ยจะป้ายของเด็กอ้วนครับผม นี่ต้องขอบคุณนะครับคุณแม่จียอนนะครับผมที่สั่งป้ายมาให้เด็กอ้วนนะครับผมแล้วก็ ลูกโป่งของคุณแม่วิไลวันนะครับผมก็เป่า <laughs> เป่ายังไม่หมดนะครับเป่ายังไม่หมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับผมลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็ ลูกชิ้นนะครับ กี่ชุดนี่ ประมาณ5ลูกชิ้น50ชุดนะครับผมแล้วก็ขนมจีนนะครับ29ชุดนะครับผมแล้วก็ ถุงยังชีพนะครับก็อยู่ที่55ชุดนะครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ มีเค้กเด็กอ้วนด้วยนะครับผมแล้วก็มีของเล่นแจกด้วยนะครับของคุณแม่วิไลวันนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำอารมณ์ มีน้ำอารมณ์ นี่นะครับผมมีน้ำนะครับนี่ก็น้ำนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ คอย support นะครับให้กับเด็กอ้วนของเรานะครับเนาะก็กราบขอบคุณนะครับวันนี้ก็พูดอะไรไม่ออกตื่นเต้นนะครับผมก็กราบขอบคุณนะครับผม ตอนนี้คือรอนะครับผมคือรอ น้องๆช้างนะครับผมที่จะมาให้กับ ร่วมวันเกิดของเด็กอ้วนเรานะครับตอนนี้คือรอชุดนะครับผมแม่ FC ที่เราที่จะจัดชุดใส่ชุดให้เด็กอ้วนเราเนาะนะครับคือ ตอนนี้ ตอนนี้ชุดมายัง ชุดมาแล้วนะครับผมชุดมาแล้ว อะไรเอาอะไร เอาอะไร ฮะ ใส่สตางค์แน่ใส่สตางค์แนวยังอ๋อ อ่ะ เดี๋ยวละ ตังไอ้สำรองอยู่กูจะใส่อาคีเคลียร์แล้วกี่ ละเจว่าอาคี เออ อยู่4,000ดีเนาะก็ หอกี่กับบาปันอ๋อ กี่หาไปว่าแบบนั้น มาให้ประกาศสำรองได้ไหน สำรองวันนั้นเนี่ยก็ตะปันบ่เนี่ยหนึ่งแม่ต้อยเรือมานากี่ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ
ขออนุญาตทดสอบเสียงจากพวกเราทีมงานครับ
จบ
เดี๋ยวรอแม่อัวแป๊บนึง
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ